ยางอนามัยตามท้องตลาดมีค่อนข้างมากเลย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะเลือกขนาดอย่างไรให้เหมาะสมกับเราที่สุด วันนี้มีคำตอบ รู้จักถุงยางอนามัยกันก่อนตัวถุงยางอนามัยจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ มีกฎหมายรับรอง และได้รับการประกาศมาตรฐาน ผลิตจากกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 11 ปีพ.ศ. 2535 เป็นตัวที่ผลิตจากวัตถุดิบจากยางพาราหรือโพลียูรีเทน ใช้สำหรับป้องกันการตั้งครรภ์คุมกำเนิด ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น ซิฟิลิส หนองใน เป็นต้น วิธีการของการใช้ถุงยางอนามัย ต้องให้ฝ่ายชายเป็นผู้สวมใส่เท่านั้น ใส่อย่างถูกต้องและถอดอย่างถูกต้องด้วย สิ่งที่สำคัญต้องใส่ตอนที่อวัยวะเพศมีการแข็งตัวแล้วเท่านั้น ถ้าเกิดว่ายังแข็งตัวไม่เต็มที่หรือไม่แข็งตัว เวลาใส่เข้าไปเนี่ยหนึ่งแหละอาจจะหลุดได้สองคือบางทีเราใส่เข้าไปแล้วมันดึงไม่สุดอย่างเงี้ยครับ เวลาทำกิจกรรมมันก็จะไม่ smooth แล้วก็เดี๋ยวก็จะหลุดตามมาในระหว่างทำกิจกรรม ขนาดของถุงยางอนามัยจะมีการวัดเป็นมิลลิเมตร โดยการวัดจากความใหญ่ของรอบวงที่วัดเป็นเซนติเมตรหรือเป็นนิ้ว ซึ่งก็จะมี 49 52 54 56 ตัว 49 มิลลิเมตรเหมาะสำหรับรอบวง 11-12 เซนติเมตรหรือ 4.5 นิ้ว ตัว 52 เซนติเมตรเหมาะสำหรับรอบวง 12-13 เซนติเมตรหรือ 5 นิ้ว ตัว 54 มิลลิเมตรเหมาะสำหรับรอบวง 13-14 เซนติเมตรหรือ 5.5 นิ้ว ตัว 56 มิลลิเมตรเหมาะสำหรับรอบวง 14-15 เซนติเมตรหรือ 6 นิ้ว จริงๆนะครับในการเลือกถุงยางอนามัยวิธีที่ง่ายที่สุดเลย ถ้าเราไม่ได้มีการวัดขนาดนะครับ เราก็ซื้อมาทุกขนาดเลย แล้วก็ลองสวมลองใส่ดู ตัวไหนที่ใส่แล้วพอดีที่สุดเหมาะสมกับเราที่สุด ตัวนั้นนะครับก็ให้เราจำขนาดตัวนั้นไว้ แล้วก็นำไปใช้ได้เลยตลอดชีวิต ถ้าเราเลือกขนาดที่เล็กจนเกินไป มันจะรัด มันจะคับ มันจะแน่น เวลาทำกิจกรรมเนี่ยก็จะไม่สะดวก แล้วมันก็จะเจ็บนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเลือกแบบที่มันหลวมจนเกินไปนะ มันจะไม่สะดวก บางทีทำกิจกรรมอยู่เนี่ย มันอาจจะหลุดได้นะครับ ก็อาจจะทำให้แบบขัดอารมณ์ ขัดจังหวะในการทำกิจกรรมก็เป็นได้ ยี่ห้อที่ยกมาในวันนี้จะเป็นยี่ห้อของตัวที่เป็น Durex Durex เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 12 แบบด้วยกัน แต่ละแบบเนี่ยจะมีความเหมือนความต่าง แล้วก็ความพิเศษที่ต่างกันไป อันแรกนะครับสิ่งที่เหมือนกันถุงยางอนามัยส่วนใหญ่ลักษณะผิวจะเป็นแบบผิวเรียบ ยกเว้นอยู่ 3 แบบนี้ก็คือ Exota Dual Pleasure Sensation ซึ่ง 3 แบบนี้นะครับลักษณะของเนื้อถุงยางอนามัยเนี่ยผิวเขาจะไม่เรียบนะครับซึ่งต่างจากอีกทั้งหมด 9 แบบที่จะกล่าวต่อไป อันที่ 2 วัสดุที่ใช้ในการทำถุงยางอนามัยส่วนใหญ่ทำจากน้ำยางธรรมชาติ ยกเว้นอยู่แบบหนึ่งก็คือแบบดูเร็กที่เป็นแบบ smooth ตัวนี้จะผลิตจากน้ำยางสังเคราะห์ทั้ง 12 แบบเลย จะมีการผสมสารหล่อลื่นมาให้แล้วเรียบร้อย เพราะงั้นเนี่ยในเรื่องของการที่เราจะมีการใช้เจลหรือว่าใช้สารหล่อลื่นร่วมด้วยเนี่ยตรงนี้ตัดไปได้เลยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้ามีความรู้สึกว่าแบบอยากให้มีความสัมผัสที่ลื่นกว่านี้ก็อาจจะเติมได้ มีแบบพิเศษอยู่ 2 แบบด้วยกัน ซึ่งแบบนี้เนี่ยจะมีการออกแบบมาเพื่อให้ลดความไวต่อความรู้สึกสัมผัส นั่นหมายความว่าจะทำให้ช่วยระยะเวลาในการกิจกรรมเนี่ยนานขึ้นนั่นเองนะครับ โดย 2 แบบนี้ก็ได้แก่ Performa และ Dual Pleasure นะครับ ซึ่ง 2 แบบนี้เนี่ยสาเหตุที่มีส่วนทำให้การทำกิจกรรมได้นานขึ้น นั่นเพราะว่าเขามีการผสมตัวยาชาที่ชื่อว่าเบนโซเคนลงไป เบนโซเคนขนาด 5% weight by weight นั่นเอง อันที่กล่าวมาเนี่ยคือเป็นความเหมือนความพิเศษความต่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่า 12 แบบเนี่ยแต่ละแบบเนี่ยตัวไหนที่เหมาะกับคนที่ใช้ขนาดเท่าไหร่ ตัว King Tech เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้ในขนาด 49 จะเห็นว่าในการตั้งชื่อเขาเนี่ยเขาตั้งชื่อว่า King Tex นะครับ คือจริงๆเนี่ยใช้สำหรับไซส์ที่ไม่ได้ King เลยนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของการตลาดที่มีการตั้งชื่อแบบนี้ ตัว Love และตัว M11 2 ตัวนี้ใช้สำหรับขนาด 52.5 ตัว Comfort ใช้สำหรับ 56 ตัว Fertilize ใช้สำหรับ 52.5 ตัว Fertilize Ultimate ใช้สำหรับ 52 2 ตัวนี้จริงๆ ลักษณะจะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าตัว Fertilize Ultimate ตัวนี้จะลักษณะของตัวเนื้อสัมผัสเขาอะครับ ตัวผิวตัวถุงยางเขาเนี่ยมันจะบางกว่าแบบ Fertilize ธรรมดา นั่นหมายความว่าเวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังใส่อยู่ นั่นเพราะว่ามันเพียงแค่เนื้อมันบางกว่าเพื่อนเท่านั้นเอง แบบ smooth สำหรับใช้ 56 มิลลิเมตร เนื้อสัมผัสของแบบ smooth เนี่ยเขาจะนิ่มมาก เพราะว่าวัสดุที่ทำสำหรับแบบ smooth เนี่ยทำจากน้ำยางสังเคราะห์ต่างไปกับตัวแบบอื่นๆ ที่ทำจากน้ำยางธรรมชาติ ตัว Performa และตัว Dual Pleasure ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นตัวที่มีตัวยาชาเบนโซเคน 5% weight by weight เป็นส่วนประกอบเหมือนกันทั้งคู่ นั่นหมายความว่าจะเหมาะกับการเวลาที่เราจะต้องการยืดระยะเวลาให้นานขึ้น โดยที่ไม่ต้องใช้อย่างอื่นเพียงแค่สวมถุงยางอนามัยตัวนี้ก็ช่วยได้แล้ว แต่ก็จะต่างกันเพียงแค่ที่ขนาด Performa เนี่ยอยู่ที่ 52.5 แต่ถ้าตัวที่เป็น Dual Pleasure นะครับก็จะใช้ที่ 56 Exota ใช้สำหรับ 53 Sensation ใช้สำหรับ 52 Strawberry ใช้สำหรับ 52.5 จะเห็นได้ว่าถุงยางอนามัยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตามท้องตลาดเนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อมาก แล้วก็ในแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีขนาดที่ต่างกันไปอีก แล้วก็ความพิเศษต่างๆที่เขาออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้บริการเนี่ยได้สัมผัสถึงความรู้สึกต่างๆในระหว่างทำกิจกรรมได้ ทีนี้เนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าในการที่เราเลือกไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ยนอกจากที่จะเลือกให้มันเหมาะกับตัวเราแล้วทั้งเรื่องของขนาดทั้งความต้องการทั้งความรู้สึกต่างๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการคุมกำเนิดการป้องกันการตั้งครรภ์ป้องกันการติดต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่นซิฟิลิสหรือหนองในอย่างเงี้ยครับเป็นต้นดังนั้นเนี่ยการใช้ถุงยางอนามัยเนี่ย หลักสำคัญตรงนั้นน่ะจึงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังมองหาถุงยางอนามัยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกขนาดไหนดีนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่างไรก็ตามเนี่ยอยากขออนุญาตฝากให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับให้กับทุกคนที่คุณรักที่กำลังมองหาวิธีการใช้ถุงยางอนามัยอยู่นะครับก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังเสมอมาขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ อันนี้น่าจะได้